สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนสำหรับหัวข้อนี้ก็คือหัวข้อสำหรับเรื่อง endocrine นั่นเองค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อภาษาไทยว่าต่อมไร้ท่อ เราจะไปทำความรู้จักกันทีละตัวนะคะ ตัวแรกที่อยากจะให้รู้จักนั่นก็คือกลุ่มที่ใช้รักษากลุ่มอาการ Heart Failure with Reduced Ejection Fraction ยาในกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มแรกที่จะต้องรู้จักนั่นก็คือ Beta Blocker Beta Blocker ตัวแรกที่อยากให้รู้จักนั่นก็คือ carvedilol ค่ะ ซึ่งเป็นยาที่ใช้รักษา Heart Fail เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าช่วยลดภาระการทำงานของหัวใจ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของหัวใจได้ด้วยค่ะ แน่นอนว่าประสิทธิภาพดีขนาดนี้เนี่ยก็จะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตในผู้ป่วยที่มีภาวะ Heart Fail โดยการยับยั้งการกระตุ้นของ beta adrenergic receptor ซึ่งลดอัตราการเต้นของหัวใจและลดการแล้วก็ลดความดันได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่มีค่า แอล วี อี เอฟ ที่ต่ำเนี่ยจะช่วยให้การทำงานของหัวใจดีขึ้นเลยทีเดียว และสำหรับ beta blocker ตัวต่อไปที่ต้องรู้จักนั่นก็คือ atenolol ค่ะ ซึ่งมักจะเป็นตัวแรกๆนะคะสำหรับการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจหรือว่าหัวใจขาดเลือดเรื้อรังที่เราเรียกว่า chronic stable angina จะช่วยลดการเต้นของหัวใจแล้วก็ลดการใช้พลังงานของหัวใจ ซึ่งช่วยบรรเทาอาการเจ็บเค้นหน้าอกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจวาย และภาวะหัวใจล้มเหลวในผู้ป่วยที่มีโรคหัวใจขาดเลือดอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ กลุ่มต่อมานะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้รักษา arrhythmia ค่ะ หรือที่เราเรียกว่าภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนั่นเองค่ะ ยาที่ต้องรู้จักในกลุ่มนี้นั่นก็คือ amiodarone นะคะ เป็นยาที่ใช้รักษาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยโดยตรง แต่ว่าเขาก็มีข้อเสียนะคะ ซึ่งข้อเสียตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเฝ้าระวังค่ะ นั่นก็คืออย่างแรกต้องเฝ้าระวังในเรื่องของภาวะพร่องไทรอยด์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องไปติดตามในเรื่องของระดับไทรอยด์เป็นพิษ เช่น ที สาม ที สี่ และ ที เอช เอช ตัวต่อมาก็คืออาจจะมีผลต่อตับนะคะ อาจจะทำให้เกิดภาวะดีซ่าน สิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังหรือว่าต้องติดตามนั่นก็คือภาวะของ liver function test ที่มันผิดปกติค่ะ เช่น เอ เอส ที เอ แอล ที แล้วก็ bilirubin นะคะ อีกอันนึงนะคะที่ส่งผลนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ อาจจะส่งผลทำให้มีอัตราการเต้นของหัวใจที่ช้าลง หรือที่เราเรียกว่า bradycardia นะคะ หรืออีกอันนึงอาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องเฝ้าติดตามนั่นก็คือในเรื่องของ heart rate แล้วก็ อี เค จี ค่ะ ก ตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็นในกลุ่มของจัดการกับปัญหา angina กันบ้างนะคะ ตัวที่เราจะต้องรู้จักนั่นก็คือ isosorbide dinitrate ค่ะ ซึ่งเป็นยาในกลุ่มของไนเตรตที่ใช้บรรเทาอาการเจ็บหน้าอกโดยตรงเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการขยายหลอดเลือด แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังหัวใจ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากค่ะ ก็คือการอมใต้ลิ้นนั่นเอง อมอย่างเดียวนะคะ จะงดเคี้ยวหรือว่ากลืน เพราะว่ายาจะถูกดูดซึมผ่านทางเยื่อเมือกใต้ลิ้นได้เร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ หลังจากนั้นต้องแนะนำให้คนไข้นั่งหรือว่านอนพักขณะให้ยานะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความดันโลหิตต่ำได้ แล้วก็ต้องรอดูอาการต่อไปอีกสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากที่อมยานะคะ แต่ถ้าอมไปแล้วเนี่ยสัก สิบห้า นาทีเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลง ก็สามารถที่จะเพิ่มยาแล้วก็รีบไปโรงพยาบาลได้ค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นกลุ่มของ เอ ซี อี inhibitor กันบ้างนะคะ ซึ่งเจ้า เอ ซี อี inhibitor เนี่ยยาที่เราจะต้องรู้จักที่มันอยู่ในกลุ่มของเขาจะมีอยู่ สอง ตัวหลักๆนะคะ นั่นก็คือ enalapril และ lisinopril นะคะ ซึ่งยา สอง ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรารู้จักเราจะรู้ว่าเขาสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการลดความดันได้ แต่ถ้าเรายังไม่พูดถึง สอง ตัวนี้เราพูดถึงแค่ เอ ซี อี เขาจะสามารถที่จะเอามาใช้รักษาภาวะของ heart fail ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งกลไกการออกฤทธิ์ของเขาจะไปยับยั้งเอนไซม์ angiotensin นะคะ เพื่อที่จะลดการสร้าง angiotensin ทู นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดขยายตัวหรือที่เราเรียกว่า vasodilate นั่นเองค่ะ พอหลอดเลือดขยายตัวปั๊บเนี่ยก็จะลดความต้านทานในหลอดเลือด ส่งผลให้ภาระการทำงานของหัวใจเนี่ยมันดีขึ้น คือหัวใจไม่ทำงานหนักจนเกินไปนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ผลดีในเรื่องของ heart fail ด้วยเช่นกันนะคะ แต่หน้าที่หลักๆ หรือสิ่งที่เขาใช้กันจริงๆเนี่ยเขามักจะใช้ในเรื่องของการรักษาโรคความดันโลหิตสูงมากกว่า ตัวที่เด่นๆเลยนั่นก็คือ enalapril นั่นเองค่ะ เพราะจะไปทำให้เพิ่มการสะสมของ bradykinin ซึ่งเป็นสารที่สามารถกระตุ้นให้เกิดการไอได้ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากใช้ enalapril ก็คือคนไข้อาจจะมีการไอได้นั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่มของ diuretic ค่ะ หรือยาขับปัสสาวะนั่นเอง ตัวแรกที่ต้องรู้จักคือ furosemide ค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นกลุ่มของ loop diuretic อีกทีนึงนะคะคำว่า loop ก็คือวนกลับนั่นเองค่ะ เขาจะใช้ในเรื่องของการรักษาภาวะน้ำเกินค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย เขาจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มการขับน้ำและก็เกลือเนี่ยออกจากร่างกายนะคะ โดยผ่านการขับปัสสาวะนั่นเอง สิ่งที่ต้องเฝ้าติดตามหรือต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือ intake output ค่ะ แล้วก็อาการบวมน้ำนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวสำคัญหรือเป็นวิธีการประเมินเจ้าตัว furosemide นั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะ เป็น spironolactone ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น potassium sparing diuretic เขาเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโพแทสเซียมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะช่วยรักษาระดับโพแทสเซียมในเลือด โดยไม่ทำให้การขับขับโพแทสเซียมออกจากร่างกาย มันเยอะจนเกินไปเหมือนยาขับปัสสาวะตัวอื่นนั่นเองค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักในกลุ่ม diuretic นะคะ นั่นก็คือ carbonic anhydrase inhibitor หรือ ซี เอ ไอ นะคะ เจ้าตัว ซี เอ ไอ เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของ diuretic เช่นกันค่ะ เพราะว่าเขาจะทำหน้าที่ในการทำให้มีการขับปัสสาวะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ลดการดูดซึมของน้ำในร่างกาย การที่เขาลดน้ำในร่างกายได้เนี่ยนะคะ เขาก็จะช่วยรักษาโรคต้อหินได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเจ้าการที่เราใช้ยาไอ้ ซี เอ ไอ ตัวเนี้ยค่ะ มันก็จะมีอาการข้างเคียงด้วยเช่นกันนะคะ พอใช้ไปแล้วจะมีอาการปวดหัว มึนงง ท้องเสีย แล้วก็คลื่นไส้ รวมทั้งบางครั้งเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะทำหน้าที่ในเรื่องของการขับปัสสาวะเองก็ตาม แต่ก็มีผลกระทบต่อการทำงานของไต เขาจึงมียาตัวใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาในกลุ่มของ ซี เอ ไอ นั่นก็คือ brinzolamide หรือ เอ ซอฟ นั่นเองค่ะ แต่เจ้าตัว เอ ซอฟ เนี่ยมันจะเป็นยาที่ใช้รักษาต้อหินนะคะ ก็คือเป็นยาหยอดตาที่เอามารักษานะคะ หยอดในตาได้โดยตรงเลยค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยลดอาการข้างเคียงเมื่อสักครู่ที่กล่าวไป นั่นก็คือในเรื่องของ ท้องเสียมึนงงนะคะ คลื่นไส้ เจ้าตัวนี้เขาจะช่วยได้ค่ะ เอาละค่ะ ตัวสุดท้ายไปจัดการกับไขมันกันหน่อยค่ะ เราต้องไปรู้จักกับซิมวาสเตติน ซึ่งเขาเป็นยาลดไขมันในเลือดนะคะ โดยปกติเลยเนี่ย ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการจัดการกับไขมัน เขาจะเป็น first line drug เลยนะคะสำหรับการใช้นะคะ เนื่องจากว่าเขาก็จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยลดระดับของ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลนะคะ ในเลือดได้ด้วย แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ สิ้นสุดแล้วนะคะสำหรับหัวข้อนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาทุกคนจะโชคดีในการสอบ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ